เอาสมมติอยู่บ้านเนาะ เฮาสิเว้ากับอีหยังก็ได้ ถ่ายคลิปเสนออะไรก็ได้ เหมือนผมบอก หลังจากที่มีความเชื่อมั่นตัวเอง ไม่อายแล้วใช่ไหมครับ จับโทรศัพท์ขึ้นมา เริ่มครับ ทุกคนถ่าย ผมก็ได้เอามา อันนี้เป็นเราถ่ายเองเนาะ สมมติ หรือให้เพื่อนเป็นคนถ่าย แต่ว่าตามเพื่อนนะ คือเราจะถ่ายเอง บอกกันเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ แมวล่ามาแล้วครับ ผมหนุ่มโจ ยมนินทร์ครับ วันนี้ โอ้ย ดีใจหลายครับพี่น้อง วันนี้ เมืองเนี่ยพี่น้อง เพิ่นมาหยัง เพิ่นมาเอาเงินเบี้ยผู้เฒ่าทีนี่ ผู้นางสาบลาบผู้ใหญ่ โอ้ย มาหยังเนาะครับนี่ โอ้ย ดีใจหลายครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกๆคนไปแล้วกันครับ อันนี้คือคลิปหนึ่ง ถ้าเราไม่ตัดต่อ แสดงว่าเราอัพได้เลย เห็นบ่ล่ะ แต่ถ้าวันนี้เขาอยากเว้าอีก เขาอยากนำเสนออีก เราก็ต้องถ่ายอีกเพื่อจะใช้ในการตัดต่อ ถ่ายมาเลยครับ เนาะ บ่คิดว่าพี่น้องสิหลายปานนี้ ขอบคุณไปแล้วกันเนาะครับเนาะ เพราะคิดว่า โอ้ย โอ้ย ยังสั้นมาดิ ขอโทษนะครับ ขอโทษ ขอโทษครับ ถ่ายเมื่อกี้ หยุดไว้ก่อนนะ หยุดนะ หยุดแล้ว เอาดิ
เอา เอา
เดี๋ยวผมจะเอาแล้วกัน เดี๋ยวจะเป็นปกคลิปด้วย เดี๋ยวทุกคนดูผมเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูอัลบั้มรูปผมเนาะ ดูในอัล